ไปร่ำเรียนทหารถึงอเมริกาที่คุณไปร่ำเรียนมาจากตะวันตกเนี่ยมันไม่เคยอยู่ในกมลสันดานของคุณเลยใช่ไหม สิ่งที่ผมฝากบอกไปเนี่ยผมฝากบอกในฐานะ ทหารต่อทหาร ฝากบอกถึงคุณมาเนตนะครับคือผมเนี่ย รู้สึกเสียดาย ที่คุณเนี่ยไปร่ำไปเรียนมาถึงไปร่ำเรียนทหารถึงอเมริกา สามัญสำนึกของความเป็นมนุษยธรรมเนี่ย ที่คุณไปร่ำเรียนมาจากตะวันตกเนี่ย มันไม่เคยอยู่ใน กมลสันดานของคุณเลยใช่ไหม วันนี้คุณถึงทำร้ายประชาชนผู้บริสุทธิ์ หรือว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ย สามัญสำนึกของความไม่จริงใจหรือความคดโกงในอดีตเนี่ยมันอยู่เหนือมนุษยธรรมของคุณในวันนี้ นี่คือฝากทหารถึงทหาร คุยกันแบบทหารถึงทหาร คุณไม่ต้องเอาการเมืองมาเกี่ยวข้อง ผมฝากไปถึงคุณมาเนตด้วยครับ
คือ อุตส่าห์ไปร่ำเรียนมา หลักสูตรทหารที่โด่งดัง
ครับ
แต่มาทำอย่างนี้ได้ยังไง เสียชื่อหมด
ครับ